คลิปนี้มาดูเรื่องของหนี้กันต่อนะครับ ในหมวดสองผลแห่งหนี้นะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการไม่ชำระหนี้เนี่ยนะครับ ประเด็นข้อกฎหมายในส่วนนี้นะครับ คือส่วนที่บอกว่าการไม่ชำระหนี้เนี่ย มีประเด็นข้อกฎหมาย อะไรบ้างนะตรงนี้นะถ้าเราจะต้องจับประเด็นนะนะ คราวนี้การจะจะจับประเด็นเนี่ยนะครับมันก็ต้อง สร้างความเข้าใจพื้นฐานก่อนนะว่าการเป็นหนี้นั้นนะ มีที่มาที่ไปอย่างไรนะการที่คนเราเนี่ยเป็นหนี้เนี่ยนะฮะ มันมันก็ต้องมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่อยู่ๆคนเราก็จะ จะบอกว่าคนนั้นเป็นหนี้คนนี้คนนั้นเป็นหนี้คนนู้นอะไรเงี้ยนะมันมีที่มาที่ไปอันนี้ไอ้ที่มาที่ไปเนี่ยนะก็อย่างที่ได้เรียนว่า ด้วยอำนาจแห่งมูลหนี้นะมูลหนี้มาจากไหนบ้างก็ว่ากันไปนะแต่ตอนนี้อยากจะเข้ามาสู่ประเด็นที่บอกว่าไอ้การไม่ชำระหนี้เนี่ยนะฮะมันอยู่ในหมวดผลแห่งหนี้เพราะฉะนั้น ผลแห่งแห่งการเป็นหนี้กันแล้วเนี่ยนะฮะ แน่นอนครับคนที่เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้กันเนี่ยนะก็จะต้องมีการชำระหนี้ลูกหนี้มีหน้าที่ชำระหนี้ครับ เจ้าหนี้ก็มีหน้าที่รับชำระหนี้ นะครับแต่คราวนี้เนี่ยเงื่อนไขในการรับชำระหนี้ก็ก็จะมีอีกนะ ประเด็นวันนี้เราก็จะมาดูเงื่อนไขที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเจ้าหนี้เขามีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรอ่ะต่อลูกหนี้อ่ะอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวประเด็นคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้นะฮะแต่ตอนนี้เรามาสรุป สรุปนะก่อนว่า อาการไม่ชำระหนี้เนี่ยนะฮะมันหมายถึงการที่ เราจะบอกว่าลูกหนี้เนี่ย ไม่ชำระหนี้นะ เราจะบอกได้ยังไงว่าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ก็คือเราก็ต้องกำหนดว่ากำหนดเรื่องของ ระยะเวลานัดชำระหนี้ก่อน ถ้าเรากำหนดระยะเวลานัดชำระหนี้ได้แล้วเนี่ย เราผ่านจุดนั้นมาแล้วเนี่ยนะ การผ่านจุดนั้นนั่นแสดงว่าลูกหนี้เนี่ยเขา เขาไม่ชำระหนี้จริงๆแหละนะ การที่ลูกหนี้ผิดนัด ไม่ชำระหนี้นะเราเราก็หาที่มาที่ไปได้กรณีที่ว่าท่านหนี้นั้นน่ะมันมี กำหนดระยะเวลาชำระหนี้ที่ แน่นอนแล้วนะไอการกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ที่แน่นอนแล้วเนี่ยนะตามมาตราสองร้อยสามนี่บอกว่าท่านหนี้นะระยะเวลาที่ชำระหนี้เนี่ยนะ ที่บอกว่าไม่ได้กำหนดไว้นะนั่นแสดงว่ามันมันไม่มีการกำหนดไว้นะแล้วก็ที่บอกว่า อนุมานจากพฤติการทั้งปวงก็ไม่ได้ก็แสดงว่าการก่อหนี้อันนั้นเนี่ย ไม่ได้ระบุ ถึงระยะเวลาในการกำหนดนัดชำระหนี้เอาไว้เลยในขณะนั้นตรงนี้นะฮะกฎหมายก็บอกว่าหนี้อันเนี้ย ถึงกำหนดชำระทันทีครับ การถึงกำหนดชำระทันทีนั่นหมายถึง ระยะเวลานัดในการชำระหนี้คืออะไรฮะก็คือนัดชำระหนี้ทันทีเลยถามว่าถ้าเราวินิจฉัยอย่างนี้แล้วเนี่ยกำหนดนัดชำระทันทีเนี่ยเป็นกำหนด นัดที่มีกำหนดนัด หรือยังครับ ในทางกฎหมายก็ต้องตอบว่ามีแล้วนะเพราะมาตราสองร้อยสามนี่บอกว่าถ้าเกิดกรณีนี้ที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดไม่มีการกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ไว้นะหรืออนุมานจากพฤติการทั้งปวงไม่ได้นะ เจ้าหนี้ก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้โดยพลันนะลูกหนี้ก็จะต้องชำระหนี้ก็ย่อมจะชำระหนี้ได้โดยพลันดุจกันอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าหนี้มันถึงกำหนดนัดทันทีเลย เมื่อหนี้ถึงกำหนดนัดทันทีเลยนั่นก็คือแสดงว่าหนี้มันก็มีการกำหนดนัดแต่มันเป็นการกำหนดนัดที่กฎหมายปิดปากไงฮะ ปิดปากกรณีที่ว่าเจ้าหนี้ลูกหนี้เขาไม่ยอมตกลงกันนะไว้ก่อนตกลงเรื่องของระยะเวลานัดชำระหนี้ไว้ก่อนนะใช่ไหมก็ถือว่ามีมีนัดนะแต่มันเป็นนัดแบบแบบที่ว่ากฎหมายปิดปากอะ สรุปได้ไหมครับว่าหนี้ทุกอย่างมันก็ต้องมีกำหนดนัด คราวนี้การที่ไม่กำหนดนัด กฎหมายก็เลยต้องปิดปากว่าหนี้มันก็ถึงกำหนดนัดทันทีนะกรณีนี้นะคราวนี้มาพอมาดูมาตราสองร้อยสี่เนี่ยเราก็จะพบว่าอ๋อหนี้ที่ถึงกำหนดนัดไม่ว่าจะนัดที่มีการกำหนด กันเองระหว่างคู่นะคู่สัญญาหรือคู่กรณีนะก็คือเจ้าหนี้กับลูกหนี้เขากำหนดนัดไว้แล้วชัดเจนแน่นอนอย่างเงี้ยนะ หรือกฎหมายกำหนดให้กรณีสองร้อยสามกฎหมายกำหนดให้ว่ากำหนดนัดมาถึงกำหนดนัดชำระทันทีเลยเนี่ยตรงนี้หน้าที่ของเจ้าหนี้ต้องทำอะไรต่อครับ หน้าที่ของเจ้าหนี้ก็คือและภายหลังที่เจ้าหนี้ได้ให้คำเตือนลูกหนี้ก็แปลว่าหนี้ถึงกำหนดนัดชำระแล้วเจ้าหนี้เขายังมีหน้าที่ที่จะต้องเนี่ยครับให้คำเตือนลูกหนี้ก็คือทวงอะ ทวงหนี้บอกว่ามาชำระหนี้ได้แล้วนะถึงเวลามันถึงเวลาแล้วอะ ต้องชำระแล้วอย่างเงี้ยนะก็คือมีการทวงหนี้นะอันนี้ไอ้การทวงหนี้เนี่ยอย่างเงี้ยแหละฮะ ถ้าลูกหนี้ยังเพิกเฉยนะเพิกเฉยก็คือไม่ชำระจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคือถ้าถ้าเพิกเฉยอย่างเงี้ย กรณีนี้ต้องในในฝ่ายเจ้าหนี้นะก็จะต้องบอกว่าเนี่ยลูกหนี้เนี่ยเขาผิดนัดเพราะ เพราะเตือนแล้วก็คือลูกหนี้เออก็คือเจ้าหนี้เนี่ยเขาให้คำเตือนลูกหนี้แล้วก็เท่ากับว่าลูกหนี้รายนี้ผิดนัดแล้วแต่เป็นการผิดนัดเพราะเขาเตือนแล้วนะแต่มันมีกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือผิดนัดแบบไม่ไม่ต้องเตือนอ่ะก็คือการถ้าเกิดหนี้มันมีการกำหนดชำระตามวันแห่งปฏิทินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องเตือนเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดถึงกำหนดชำระตามกำครบกำหนดตามปฏิทินเนี่ยนะฮะ ลูกหนี้จะตกเป็นผู้ผิดนัดทันทีโดยไม่ต้องเตือนเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะกรณีที่ผิดนัดอย่างเงี้ยแหละ กระบวนการต่อไปก็คือเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ที่จะยื่นฟ้องลูกหนี้ยื่นฟ้องเพื่ออะไรครับก็คือเพื่อบังคับให้ลูกหนี้ชำระหนี้ไงครับเพราะลูกหนี้ไม่ชำระหนี้แล้วไงตรงกรณีนี้นะ นี่คือกรณีที่เรากำหนดว่าเรากำหนดว่าเนี่ย การที่ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ก็คือเราดูจากการที่ลูกหนี้เนี่ยเขาผิดนัดหรือยังนะถ้าเขาผิดนัด เจ้าหนี้ก็จะเกิดสิทธิ์ในการฟ้องฟ้องต่อศาลบังคับนะต้องฟ้องศาลบังคับคราวนี้ประเด็นต่อมาเนี่ยนะฮะ เมื่อเจ้าหนี้เขาบอกว่าลูกหนี้เนี่ยเขาไม่ เขาไม่ชำระหนี้นะเพราะว่าเขาผิดนัดแล้วเนี่ย กรณีถ้าเกิดเจ้าหนี้เขาจะ ยื่นฟ้องเลยอ่ะจะดีไหมครับนะคำตอบเลยนะถ้าเราศึกษากฎหมายต่อมาเนี่ยเราเราก็จะพบว่าเอ๊ะถ้าเกิดเจ้าหนี้บุ่มบามฟ้องเลยเนี่ยนะโดยที่ไม่ไม่ไม่ถามไถ่ลูกหนี้นะไม่ฟังเหตุฟังผลกับลูกหนี้นะยื่นฟ้องไปนะแล้วลูกหนี้เขาแก้ตัวได้ว่าเขายังไม่ผิดนัดนะทั้งๆที่เขาผิดนัดแล้วนะแต่ว่ามันมีข้อแก้ตัวที่ว่าลูกหนี้เขาเขาไม่ผิดนัดอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเราฟ้องไปเมื่อเจ้าหนี้ฟ้องไปนะเจ้าหนี้อาจจะถูกยกฟ้องก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะเราเลยต้องมาเรียนตรงนี้ไงว่าเรียนตรงไอ้ตรงที่บอกว่ากรณีที่ลูกหนี้ในในฝั่งของเจ้าหนี้นะเรามองว่าลูกหนี้เนี่ยเขาผิดนัดแล้วนะเราก็พร้อมที่จะยื่นฟ้องเลยแต่เพื่อความเพื่อความรอบคอบเราก็ต้องดูเหตุดูผลของฝั่งลูกหนี้ว่าเขามีเหตุมีผลอะไรไหมถ้าเขามีเหตุมีผลเราไปฟ้องเข้าเนี่ยนะเสร็จครับเราก็อาจจะก็คือแพ้คดีอาจจะศาลอาจจะยกฟ้องเราเสียเวลาเวลานะสู้ว่าเรามาดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาลูกหนี้เนี่ยเขามีเหตุอะไรที่ทำให้เขาไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดไหมกฎหมายบัญญัติเหตุเหล่านี้ไว้ไหมก็ปรากฏว่ามีครับ สองศูนย์ห้าเนี่ยกฎหมายบัญญัติว่าตราบใดการชำระหนี้นั้นยังมิได้กระทำลง การชำระหนี้ยังไม่กระทำลงก็แสดงว่า หนี้มันมันมันมีหนี้แล้วก็มันยังไม่มีการชำระก็คือมันถึงกำหนดนัดแล้วมันไม่มีการชำระไงใช่ไหมแต่ว่ามันมีเหตุไงว่าเนี่ยมีเหตุก็คือมีพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบเห็นไหมฮะ ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบนั่นแสดงว่ามันมีพฤติการมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้อะนะทั้งๆที่ถึงกำหนดแล้วอะ ตรงเนี้ยถ้ามันมีเหตุอย่างนี้ครับเจ้าหนี้ฟ้องไปเสร็จไหมฮะ เสร็จสิครับเพราะว่าอะไรครับเพราะทางฝั่งเจ้าหนี้ก็บอกลูกหนี้ผิดนัดแล้วแต่ลูกหนี้เขาบอกว่าเขามีเหตุที่ทำให้เขาไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดตามกฎหมาย ตามมาตราสอง สองร้อยห้าเหตุที่ว่านี้ก็คือพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบพฤติการอะไรครับที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างกรณีที่ว่าถ้าลูกหนี้เขาจะต้องส่งนะส่งสินค้าไปให้เจ้าหนี้นะไอการส่งสินค้าไปให้กับเจ้าหนี้เนี่ยถ้าเกิดกรณีมันมีการส่งข้ามจังหวัดกันอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องส่งในไอโดยโดยใช้ถนนหนทางปรากฏว่าวันดีคืนคืนดีต้องบอกวันดีคืนร้ายนะฝนตกหนักครับน้ำท่วมเป็นไปได้ไหมน้ำท่วมอ่ะน้ำป่าไหลหลากอ่ะนะฮะเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะ กรณีเกิดน้ำท่วมทางขาดอย่างนี้นะก่อนที่จะ นะก่อนที่ลูกหนี้จะจะจะถึงกำหนดนัดชำระหนี้เนี่ยนะฮะลูกหนี้เขาก็เตรียมพร้อมที่จะชำระหนี้แหละแต่ปรากฏว่ามันมีพฤติการที่ทำให้ลูกหนี้นะไม่สามารถที่จะส่งสินค้าไปยังเจ้าหนี้ได้อะอ่ะก็เพราะเกิดภัยเกิดเหตุอ่ะเหตุน้ำท่วมเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นพฤติการอันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยหาพฤติการอันนี้ให้ออกนะฮะเมื่อหาออกแล้วเนี่ยนะและฟังได้ว่ามันเป็นพฤติการที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่า ฝนตกหนักโอ้โหน้ำท่วมอย่างเงี้ย ลูกหนี้เขาเป็นคนทำไหมครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ลูกหนี้ทำไงมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาตินะไอ้เรื่องของธรรมชาติธรรมชาติอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นเหตุก็เรียกว่ามันเป็นภัยพิบัติ มันเกิดภัยพิบัติอย่างเงี้ยถามว่าเอแล้วเราจะไปบอกให้ลูกหนี้เขาบังคับให้ลูกหนี้เขามาชำระหนี้นะตามกำหนดนัดนะได้ไหมมันก็ไม่ได้เห็นไหมพอมันมีเหตุอย่างนี้นะสองศูนย์ห้าเนี่ยมันจึงเป็นตัวที่บอกว่า เจ้าหนี้ฝั่งเจ้าหนี้ก็ต้องดูว่าลูกหนี้เขามีพฤติการอันนี้ไหมนะฝ่ายจะฝ่ายลูกหนี้ก็ก็ก็ดูว่าตัวเองมีพฤติการอันนี้ไหม เพื่อจะได้เวลาที่จะเกิดเจ้าหนี้เขาทวงถามมาเขาบอกว่านี่เขายังไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดเลยนะอย่างนี้นะเจ้าหนี้กับลูกหนี้คุยกันรู้เรื่องนะเรื่องมันก็คดีมันก็ยังไม่เป็นคดีไปถึงไปสู่ศาลอย่างเงี้ยนะมันก็คุยกันได้ไงไม่ต้องเสียเวลาเวลาให้ศาลมาเสียเวลาพิจารณาคดีใช่ไหมถ้าเข้าใจมาตราสองร้อยห้าเนี่ยนะฮะเจ้าหนี้กับลูกหนี้ก็ จะเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันใช่ไหมอันนี้นะส่วนสองศูนย์หกเนี่ย ก็ได้อธิบายในในคลิปแล้วแล้วมานะครับว่ากรณีเรื่องของนัดเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นกรณีของละเมิดเนี่ยนะครับวันกำหนดนัดชำระหนี้นะกฎหมายปิดปากเลยว่าไอ้วันที่ทำละเมิดนะก็คือวันนัดชำระหนี้นะนี่ละเมิดนะนี่ที่จะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะให้กับผู้เสียหายเนี่ยนะฮะก็คือเจ้าหนี้เนี่ยนะ คนที่ทำความเสียหายหรือคนที่จะต้องรับผิดในเรื่องของละเมิดเนี่ยนะฮะ เนี่ย วันใดที่ทำละเมิดวันใดที่ก่อเหตุละเมิดทำให้คนอื่นเขาเสียหายวันนั้นคือวันนัดชำระหนี้และวันนั้นนั่นเองกฎหมายก็ปิดปาก double ปิดเลยนะต้องเรียกว่า double นะ two in one เลยนะก็คือเป็นทั้งวันนัดและก็เป็นทั้งผิดนัดด้วยเพราะนั้นนี่ละเมิดนะตามสองศูนย์หกเราบอกว่า ไอ้วันนั้นน่ะวันที่ทำละเมิดน่ะคือวันที่ถึงกำหนดนัดชำระหนี้และเป็นวันที่ลูกหนี้ผิดนัดด้วยนะกรณีของนิติเหตุนะถ้านิติกรรมก็ว่าไปตามสองศูนย์สาม สองศูนย์สี่เห็นไหมนะแล้วก็มีข้อยกเว้นก็คือสองศูนย์ห้าคราวนี้มันจะมีข้อยกเว้นอีกประเด็นหนึ่งว่า กรณีที่ลูกหนี้เนี่ยนะไอ้เรื่องของผิดนัดเนี่ยมันแสดงว่าลูกหนี้เขาเพิกเฉยละเลยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันมีอีกกรณีหนึ่งอะถ้าเกิดลูกหนี้เขาบอกว่าลูกหนี้เขาไม่ได้เพิกเฉยละเลยนะเนี่ยนะกรณีที่ลูกหนี้ไม่เพิกเฉยไม่ละเลยนะตรงนี้ครับเรามาดูมาตราสองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ดเนี่ยถ้าบอกว่านี่ที่ที่กฎหมายบัญญัติว่าถ้าลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้ คือการชำระหนี้นะคือลูกหนี้เขาก็ต้องมีการขอปฏิบัติการชำระหนี้ก่อนนะก็คือเรื่องของการชำระหนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะ จู่โจมเอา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 วัตถุแห่งหนี้ไปส่งมอบให้กับลูกหนี้ไอ้ให้เจ้าหนี้เลยโดยที่เจ้าหนี้เขาก็ยังไม่ทันตั้งตั้งตัวรับอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะมีเหตุนะไอ้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นการการที่ลูกหนี้จะต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้เนี่ยก็คือจะต้องมีการแสดงเจตนาตรงนี้ก่อนก็คือต้องมีการบอกกล่าวเจ้าหนี้ก่อนไงนะว่าหนี้ใกล้จะถึงกำหนดแล้วเนี่ยนะฮะลูกหนี้เขาเขาพร้อมที่จะชำระหนี้แล้วนะอย่างเงี้ยนะลูกหนี้ก็แจ้งเจ้าหนี้บอกจะขอปฏิบัติการชำระหนี้แล้วนะอย่างเงี้ยบอกไปกับเจ้าหนี้จะบอกยกหูโทรศัพท์ส่งทางไลน์หรือจะให้คนไปบอกกันแล้วแต่นะเนี่ยก็คือได้ว่าให้มีการขอปฏิบัติการชำระหนี้แต่เมื่อลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหนี้ครับเจ้าหนี้บอกว่าเอ้ยฉันยังรับไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะเจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้ครับ การที่เจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้นะมันก็ต้องดูว่า เจ้าหนี้เขามีเหตุไม่ไม่รับชำระไหม ถ้าไม่ถ้าไม่มีเหตุนะก็คือโดยปราศจากมูลเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ไซเนี่ยท่านบอกว่าเจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดนะ เอ้าถ้ากรณีเจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดแล้วแล้วลูกหนี้จะผิดนัดไหมครับลูกหนี้จะผิดนัดได้ยังไงในเมื่อเจ้าหนี้ผิดนัดแล้วลูกหนี้ก็ต้องไม่ผิดนัดสิครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นกรณีที่ถ้าเกิดเจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดกรณีอย่างเงี้ยนะก็เท่ากับว่าลูกหนี้ไม่ผิดนัดครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเหตุที่ทำให้ลูกหนี้ไม่ผิดนัดก็คือเจ้าหนี้ผิดนัดครับ เมื่อเจ้าหนี้ผิดนัด นะถามว่า จะมีจะเจ้าหนี้จะเกิดสิทธิ์ฟ้องบังคับไหมครับมันก็ไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นกรณีสองศูนย์เจ็ดนะเป็นกรณีที่ว่าถ้าลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้แล้วเจ้าหนี้ไม่รับและไม่มีเหตุนะที่จะอ้างตามกฎหมายได้ อันนี้เจ้าหนี้ถือว่าเป็นผู้ผิดนัดนะลูกหนี้ไม่ผิดแต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้เขามีเหตุนะ เจ้ามีเจ้าหนี้เขามีเหตุจะอันจะอ้างกฎหมายได้อะก็แสดงว่า ถ้ามีเหตุนะเจ้าหนี้ก็ไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดไง ลูกหนี้ก็ไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดต่างคนต่างไม่ไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดเลยเห็นไหมเมื่อไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดก็เท่ากับว่าลูกหนี้เขาพร้อมจะชำระหนี้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นมาตราสองศูนย์เจ็ดก็ไม่น่ามีปัญหานะครับคราวนี้ประเด็นมาตราสองศูนย์แปดเนี่ยนะ ก็แสดงให้เห็นอีกว่าบทบัญญัตินี้นะแสดงให้เห็นว่าลูกหนี้เขาไม่ได้เพิกเฉยละเลยนะก็คือเขาเขารู้ว่าเขามีหนี้จะต้องชำระไงแต่กฎหมายก็ต้องบอกอย่างนี้บอกว่าไอ้การชำระหนี้ของลูกหนี้นะ จะต้องอาจจะให้สำเร็จผลเป็นอย่างใดเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงนี้ที่บอกว่าการชำระหนี้มันจะต้องสำเร็จผลเป็นอย่างไรนะอย่างใดเนี่ยนะลูกหนี้จะต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้นะเป็นอย่างนั้นโดยตรง ตรงนี้หมายความว่ายังไงฮะ ก็หมายความว่า ถ้าลูกหนี้เขาไม่ ก็คือลูกหนี้เขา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 พร้อมที่จะชำระหนี้นะไอ้ความพร้อมของเขาอะนะนะก็คือการที่เขาจะต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้ไอ้การขอปฏิบัติการชำระหนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะ ก็คือการที่ลูกหนี้นะก็จะต้องมีการแจ้งแจ้งอย่างน้อยๆก็ต้องมีการแจ้งในขณะที่แจ้งแล้วก็เขาเขาก็ต้องพร้อมที่จะชำระหนี้ จริงๆด้วยอ่าคำว่าจริงๆด้วยนี่หมายถึงว่า ก็คืออ่าพร้อมส่งมอบนะอย่างเงี้ยนะก็คือพร้อมที่จะชำระหนี้ให้สำเร็จผลอย่างเงี้ยนะตรงเนี้ยถ้าบอกถ้าเป็นกรณีที่ว่าลูกหนี้เขาขอปฏิบัติการชำระหนี้อย่างเงี้ย การขอปฏิบัติการชำระหนี้จะต้องให้สำเร็จผลนะจริงๆอย่างเงี้ยก็คือโดยตรงนะอันนี้แต่ว่าเราก็ใช้ wording ตามกฎหมายนะว่าอาการที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้เนี่ยก็เท่ากับว่า ลูกหนี้นั้นไม่ได้เพิกเฉยละเลยนะพอลูกหนี้ไม่ได้เพิกเฉยละเลยตรงนี้ต้องดูฝั่งเจ้าหนี้ซิ เจ้าหนี้มีปฏิกิริยายังไง ถ้าเจ้าหนี้นะมีปฏิกิริยาบอกว่าจะไม่รับชำระหนี้นะนะเหมือนกับไอ้สองศูนย์เจ็ดนะเดี๋ยวว่าไม่รับชำระหนี้นะแต่ว่าเหตุตรงนี้เนี่ยมันมีเหตุอื่นนะก็คือลูกหนี้ไอ้เจ้าหนี้เขาไม่พร้อมจะรับเนี่ยโดยไม่มีมูลเหตุแต่ว่าไอ้ตามมาตราสองศูนย์แปดวรรคสองเนี่ย ถ้าเจ้าหนี้ได้แสดงแก่ลูกหนี้ว่าจะไม่รับชำระหนี้ก็ดีนะจะไม่รับนะไอ้ไม่รับตรงนี้เนี่ยกฎหมายก็ไม่ได้เขียนว่าเจ้าหนี้เขาจะมีเหตุอะไรนะก็คือฉันไม่รับอ่ะฉันไม่รับสักอย่างอ่ะคือไอ้ไม่รับมันจะมีเหตุอื่นด้วยนะที่ว่าทำไมเจ้าหนี้เขาหลบลี้หนีหน้าไม่ยอมรับชำระหนี้อย่างเงี้ยมันมีมันมีทริคนะมันมีทริคอย่างกรณีอ่า ขายฝากเมื่อก่อนที่กฎหมายขายฝากจะแก้นะโอ้นะฮะฝ่ายฝ่ายฝ่ายผู้รับขายฝากอ่ะนะฮะปรากฏว่าพอเวลาไอ้คนขายเขาจะมาไถ่อ่ะหลบไปเลยครับพอหลบปุ๊บอ้าวการไถ่มันมันไม่สำเร็จก็เท่ากับมันทำให้ให้ให้ทรัพย์ที่ขายฝากขาดเลยอ่ะอันนี้อันนี้ก่อนแก้ไขกฎหมายนะแต่ปัจจุบันทำไม่ได้แล้วนะมันมีทางแก้ถ้าเกิดถ้าเกิดเจ้าหนี้เขาเพิกเฉยอย่างนี้ก็อ้าววางทรัพย์วางทรัพย์นะอย่างนี้นะ คราวนี้เนี่ยประเด็นที่บอกว่าถ้าเจ้าหนี้ได้แสดงแก่ลูกหนี้ว่าจะไม่รับชำระหนี้ก็ดีนะบอกเลยนะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดลูกหนี้เขาขอปฏิบัติการชำระหนี้แล้วเนี่ยเจ้าหนี้บอกว่าจะไม่รับชำระก็ดีอันนี้เคสที่หนึ่งกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองนะกรณีที่บอกว่าเพื่อที่จะชำระหนี้จำเป็นที่เจ้าหนี้จะต้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ดี นั่นแสดงว่าการที่ลูกหนี้จะชำระหนี้เนี่ยมันมีกรณีสัญญาต่างตอบแทนบางอย่างเนี่ยนะ ลูกหนี้นะเขาก็ต้องมาชำระหนี้แหละแต่ฝ่ายเจ้าหนี้ก็จะต้องมีการกระทำอะไรที่นะที่จะต้องปฏิบัติการของตนเองในฝั่งของตนเองให้ให้ได้ก่อนนะนะไอ้ตัวอย่างตรงเนี้ยนะอย่างอย่างอย่างลูกหนี้เขา เราเมื่อเราสั่งซื้อสัตว์ดุร้ายสักสักสักชนิดหนึ่งอ่ะสมมติไปซื้อสัตว์ดุร้ายที่จะต้องมีคอกมีกรงนะมีที่ขังอ่ะ แต่ปรากฏว่าไอ้เจ้าหนี้เนี่ยนะเขาไม่ยอมไม่ยอมสร้างคอกไม่ยอมสร้างกรงไม่ยอมสร้างที่ขังอย่างเงี้ย ลูกหนี้เวลาเขาไปส่งมอบเนี่ยถามว่าเขาเขาจะส่งมอบได้เหรอเนี่ยอย่างเงี้ยนะก็เท่ากับว่าฝ่ายเจ้าหนี้เนี่ยเขาจะต้องมีการเตรียมสร้างกรงขังไว้สร้างโรงสร้างรั้วสร้างที่ขังสัตว์หรือคอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเจ้าหนี้เขาไม่ทำก่อนตรงเนี้ยตรงนี้นะอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยนะลูกหนี้เขาขอปฏิบัติการชำระหนี้แล้วเจ้าหนี้มีเหตุที่บอกโอ้ยฉันไม่รับชำระหรือมีเหตุที่เจ้าหนี้จะต้องกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนก็ดีกรณีอย่างนี้นะลูกหนี้นะเพียงแต่บอกกล่าวแก่เจ้าหนี้ว่า ได้เตรียมการที่จะชำระหนี้ไว้พร้อมเสร็จสรรพแล้วก็คือพร้อมส่งมอบแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยให้เจ้าหนี้ รับชำระหนี้นั้นนะ เท่านี้นะเท่านี้นะก็คือการที่เจ้าหนี้ไอการที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้และบอกเจ้าหนี้ว่าเขาพร้อมจะชำระหนี้นะในกรณีสองกรณีอย่างนี้นะเท่ากับว่าเป็นการเพียงพอแล้วคือแสดงเจตนาอย่างนี้นะ ในกรณีเช่นนี้ท่านว่านะกฎหมายก็บัญญัติว่า คำบอกกล่าวนะแค่คำบอกกล่าวของลูกหนี้นั้นเนี่ย ก็เสมอกับคำขอปฏิบัติการชำระหนี้อ่าการที่การที่ลูกหนี้บอกกับเจ้าหนี้ในกรณีสองกรณีอย่างนี้นะแล้วเนี่ยเท่าก็เท่ากับว่า ลูกหนี้เขาไม่ได้เพิกเฉยละเลยนะเขาขอปฏิบัติการชำระหนี้เสร็จสิ้นในภาระนะหน้าที่ที่ตนเองจะต้องกระทำเพื่อการชำระหนี้เขาไม่ได้เพิกเฉยละเลยนะถ้าเหตุเป็นอย่างนี้ นะกรณีนี้นะเข้ามาตราสองร้อยแปดเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะ ก็แสดงว่าลูกหนี้เนี่ยเขาเขาไม่ผิดนัดนะเนี่ยเขาไม่ผิดนัดนะถึงแม้ว่าถึงกำหนดแล้วแต่เจ้าหนี้ เหตุมันเกิดกับเจ้าหนี้ไงนี่กรณีสองศูนย์แปดนะกรณีสองศูนย์เก้า ถ้าได้กำหนดเวลาไว้เป็นแน่นอนเพื่อให้เจ้าหนี้กระทำการอันใดท่านว่า จะขอนะท่านว่าที่จะขอปฏิบัติการชำระหนี้นั้นเนี่ยจะต้องทำก็แต่เมื่อเจ้าหนี้ทำการอันนั้นภายในกำหนดเวลาไอ้ไอ้ตรงนี้จริงๆก็ขยายมาตราสองร้อยแปดนะนะคือกรณีที่เจ้าหนี้เขาจะต้องทำอะไรก่อนนะนะอย่างเช่นสร้างกรงขังนะสัตว์สัตว์ที่จะรับมอบอย่างเงี้ยนะเขาต้องทำก่อนภายในกำหนดนั้นเท่านั้นเท่านี้แต่เมื่อถึงกำหนดแล้วเนี่ยปรากฏเจ้าหนี้เขายังไม่ทำเขายังไม่พร้อมนะหรือหรือ รับจ้างสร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 ้างอาคารในที่ดินแต่ปรากฏว่ามันมีคนบุกลุกบุกรุกนะ มันต้องมีการขับไล่ก่อนนะถ้ายังขับไล่ไม่ได้เอาแล้วจะไปสร้างได้ยังไงแล้วโอ้โหอย่างเงี้ยนะเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้อาการที่ ลูกหนี้เขาขอปฏิบัติการชำระหนี้เนี่ยนะถ้ามันมีกำหนดระยะเวลาที่เจ้าหนี้จะต้องทำอะไรก่อนแล้ว มันมันพ้นกำหนดอย่างเงี้ย นะการขอปฏิบัติการชำระหนี้เนี่ยมันต้องให้ให้ให้ระยะเวลานั้นพ้นก่อนนะแล้วลูกหนี้จึงนะขอปฏิบัติการชำระหนี้ถ้าเจ้าหนี้เขายังนะยังไม่ไม่กระทำการที่เขาจะต้องกระทำก่อนอย่างเงี้ย ลูกหนี้ยังไม่ได้ชื่อว่าผิดนัดนะครับก็แปลว่าเจ้าหนี้เขาผิดนัดเองนะตรงนี้นะสองศูนย์เก้านะคราวนี้สองหนึ่งศูนย์เนี่ยนะสองหนึ่งศูนย์ก็เป็นเหตุอีกอันหนึ่งนะถ้าเรากำหนดดีๆนะเราจะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างตั้งแต่สอง ศูนย์เจ็ดนะสองศูนย์แปด สองศูนย์เก้า สองหนึ่งศูนย์เนี่ยมันเป็นกรณีที่ถ้าลูกหนี้จำต้องชำระหนี้ส่วนของตนต่อเมื่อ เจ้าหนี้ชำระนะต่อเมื่อเจ้าหนี้ชำระตอบแทนด้วยไซส์คือไอการชำระตอบแทนเนี่ยนะมันต่างจากการที่เจ้าหนี้เขามีภาระที่จะต้องกระทำก่อนนะ อันนี้หมายถึงตอบแทนนะก็คือมันเหมือนกับการยื่นหมูยื่นแมวอะนะคือถ้าลูกหนี้นะจำต้องชำระหนี้ส่วนของตนก็ต่อเมื่อเจ้าหนี้ได้ชำระหนี้ตอบแทนด้วยไซส์เนี่ยคือเมื่อเจ้าหนี้เขาส่งมอบทรัพย์ไป เจ้าหนี้ลูกหนี้ส่งมอบทรัพย์เจ้าหนี้ก็ต้องมีการตอบแทนอะไรมาอย่างเงี้ยถ้ามีกรณีอย่างนี้นะเนี่ย แม้ถึงว่าเจ้าหนี้บอกว่าอุ้ยผมพร้อมที่จะ รับเนี่ยก็คือเจ้าหนี้บอกว่าได้เตรียมพร้อมที่จะรับชำระหนี้ตามที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้แล้วก็ดีนะแต่หากไม่เสนอที่จะทำการชำระหนี้ตอบแทนตามที่ตน พึงต้องทำอย่างนี้นะอย่างเงี้ยถามว่าลูกหนี้เขาจะตกเป็นผู้ผิดนัดไหมไม่ คนที่จะตกเป็นผู้ผิดนัดคือเจ้าหนี้ ก็เป็นนะอันได้ชื่อว่าผิดนัดเห็นไหมเพราะนั้นจะมีมันจะมีเหตุที่ทำให้ลูกหนี้อ่ะนะ ไม่ผิดนัดถึงแม้ว่าจะถึงกำหนดนัดแล้วลูกหนี้เขาไม่ได้เพิกเฉยละเลยเนี่ยนี่มาตราพวกนี้นะเพราะนั้น เรื่องราวที่บอกว่าลูกหนี้ ยังไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะเอามาดูมาตราสองร้อยสิบเอ็ดต่อเพื่อให้มันจบประเด็นนี้นะครับ ในเวลาที่ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้นั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าถ้าลูกหนี้เขาไม่เพิกเฉยละเลยเขาจะต้องขอปฏิบัติการชำระหนี้นะอย่างนี้นะ หรือในเวลาที่กำหนดให้เจ้าหนี้ทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะโดยกรณีที่มีบัญญัติไว้ในมาตราสองศูนย์เก้าก็ดีก็คือจะต้องทำการนั้นก่อนแต่ต้องเตรียมการนั้นก่อนนะถ้าลูกหนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะสามารถชำระหนี้ไซท่านว่าเจ้าหนี้ยังหาได้ยังหาผิดนัดไม่คือกรณีที่บอกว่าลูกหนี้บอกว่าพร้อมจะชำระนะเอาเข้าจริงๆอ่ะ ลูกหนี้เขาไม่พร้อมไงฮะถ้าเจ้าหนี้เขาพิสูจน์ได้ว่าลูกหนี้เขาไม่พร้อมนะอย่างเงี้ยเจ้าหนี้ก็ไม่ได้ชื่อว่าผิดนัดอ่ะการการผิดนัดมันก็ยังมันก็ตกไปยัง ลูกหนี้เหมือนเดิมเนี่ยตรงนี้นะสองหนึ่งหนึ่งนะมันเป็นข้อที่ เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้เห็นนะอีกแง่มุมหนึ่งนะครับสองหนึ่งหนึ่งนะก็เท่ากับว่าเจ้าหนี้ยังไม่ผิดนัด สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองเนี่ยถ้าไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ก็ดีกรณีที่บอกว่าตอนที่ก่อหนี้อ่ะไม่มีการกำหนดกำหนดระยะเวลาชำระหนี้ไว้หนี้มันก็ถึงกำหนดชำระโดยพลันใช่ไหมหรือถ้าลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะชำระหนี้ได้ก่อนเวลากำหนดก็ดีก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะลูกหนี้เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะชำระหนี้ได้ทันทีเหมือนกันนะแต่กรณีอย่างนี้นะแต่ว่าบางกรณีเนี่ยเจ้าหนี้เขาก็ยังไม่อยากจะรับชำระเพราะว่าบางทีมันก็ก็คือถ้ามีการกำหนดชำระหนี้ไว้เนี่ยบางทีมันก็จะมีมีเหตุมีผลเนี่ยว่าเอ๊ะบางทีเจ้าหนี้เขาก็ต้องการ ดอกบงดอกเบี้ยนะบางทีอย่างอย่างหนี้กู้ยืมอย่างเงี้ยนะหรือไอ้หนี้เช่าทรงเช่าซื้อเนี่ยนะไอ้การจะมาปิดหนี้อย่างเงี้ยมาปิดก่อนเนี่ยทำให้เจ้าหนี้เขาก็เสียหายเนี่ยเขาก็เขาก็เสียเสียหายในเรื่องดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็บางทีไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดลูกหนี้จะขอชำระหนี้ก่อนแต่ว่ามันมันมีข้อตกลงห้ามไงไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยนะถ้าจะได้ก็ต้องมีการจ่ายนะเรียกว่าจ่ายเบี้ยปรับอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเอาละประเด็นข้อกฎหมายตอนตามมาตราสองร้อยสิบสองนี่บอกว่าถ้าไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ก็ดีหรือ ถ้าลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะชำระหนี้ได้ก่อนเวลาก่อนกำหนดเวลากำหนดก็ดีเนี่ย การที่เจ้าหนี้มีเหตุขัดข้องชั่วคราวเหตุขัดข้องชั่วคราวนะไม่อาจรับชำระหนี้ที่เขาขอปฏิบัติแก่ตนได้นั้นเนี่ยหาทำให้เจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดไม่ กรณีนี้ก็เป็นกรณีที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเจ้าหนี้เขามีเหตุขัดข้องชั่วคราวเนี่ยแล้วก็ไม่มีการกำหนดไอ้พวกนี้ไว้ก่อนเลยนะเข้าเหตุพวกนี้นะลูกหนี้จะขอจู่โจมชำระหนี้มันไม่ได้นะอย่างนี้นะแต่มันก็มีข้อยกเว้นอีกอะถ้าลูกหนี้เว้นแต่ลูกหนี้ได้บอกกล่าวแล้วเนี่ยการที่ลูกหนี้ได้บอกกล่าวไว้ก่อนนะเนี่ยชำระหนี้ไว้ล่วงหน้าโดยเวลาสมควรแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่จู่โจมแล้วเจ้าหนี้จะต้องรับนะถ้าเจ้าหนี้ไม่รับก็เท่ากับว่าเจ้าหนี้ผิดนัดเห็นไหมอันนี้กรณีที่บอกว่าเจ้าหนี้ผิดนัดเนี่ยมันก็จะมีมาตราเนี่ยนะตั้งแต่มาตราสองร้อยเท่าไหร่ครับสองร้อยเจ็ด ถึงสองร้อยสิบสอง ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่เจ้าหนี้ผิดนัด เมื่อเจ้าหนี้ผิดนัดนะก็เท่ากับลูกหนี้ไม่ผิดนัดเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อลูกหนี้ นะยังไม่ผิดนัดเจ้าหนี้จะไปฟ้องบังคับลูกหนี้ได้ไหมก็ยังฟ้องไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาตรวจสอบดูก่อนว่าถ้าเข้าเหตุกรณีอย่างนี้เนี่ยจู่ๆเจ้าหนี้จะไปฟ้องลูกหนี้แล้วถ้าเจ้าลูกหนี้เขาผิดนัดแล้วเนี่ยแล้วจู่ๆจะไปฟ้องเลยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมาตรวจสอบตรงนี้ให้ให้ชัดเจนก่อนนะเมื่อตรวจสอบตรงนี้ชัดเจนแล้วเนี่ยจึงค่อยขยับนะขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการฟ้องร้องใช่ไหมแต่ว่าการฟ้องร้องเนี่ยมันมันก็ถ้ามองดูแล้วมันก็ไม่มันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ยุ่งยากอะไรนะแต่คือในในประเด็นที่เราเรียนเนี่ยนะก็คือจุดที่จะฟ้องร้องมันไม่ยุ่งยากแต่สิ่งที่นะการชำระหนี้เนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการไม่ชำระหนี้แล้วสิ่งที่เราจะต้องมาศึกษาว่าเอาการที่ลูกหนี้เขาไม่ชำระหนี้เนี่ยนะ เราจะกำหนดการที่ลูกหนี้เขาไม่ชำระหนี้ได้อย่างไรอย่างเงี้ยนะต่างหากล่ะเนี่ยเห็นไหมเราก็กำหนดการไม่ชำระหนี้ของลูกหนี้ได้แล้วเรื่องของการผิดนัดเรื่องของการที่ลูกหนี้ไม่ผิดนัดเรื่องของการที่ เลือกพอเรื่องของการชำระหนี้นะเรื่องของการชำระหนี้เนี่ยนะฮะตามมาตราสองร้อยสิบห้าเนี่ยก็จะระบุเรื่องของการชำระหนี้เนี่ยที่บอกว่าการชำระหนี้จะต้องให้ ให้ต้องตรงนะตามความประสงค์อันแท้จริงของมูลหนี้กรณีอย่างเงี้ยมันเป็นอีกกรณีหนึ่งนะที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจนะครับคราวนี้ไอ้การทำความเข้าใจตรงเนี้ยนะ คลิปนี้นะจะยาวไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อประเด็นนี้อีกประเด็นหนึ่งนะฮะและเมื่อต่อประเด็นนี้จบแล้วเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องค่าเสียหายครับ เรื่องค่าสินไหมทดแทนเรื่องความเสียหายนะไอ้ตรงนี้นะมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าการทำความเข้าใจในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยนะว่าการที่ลูกหนี้เขาผิดนัดแล้วนะหรือเขา มีการไม่เพิกเฉยละเลยอะแต่ว่าเขาอะปฏิบัติการชำระหนี้ไม่ต้องตามความประสงค์อันแท้จริงของมูลหนี้อะชำระบางส่วนอย่างเงี้ยหรือขอผัดผ่อนอย่างเงี้ยแล้วแล้ว แล้วมันมีมันคือมันผิดนัดแล้วไงนะเมื่อมันผิดนัดแล้วตรงนี้เอายังไงนะมันมีเหตุอะไรที่จะเป็นข้อยกเว้นเป็นเหตุอะไรที่จะทำให้ ลูกหนี้เขา เขาเขาเขา ไม่ต้องชำระหนี้เลยมีไหมออกมีเนี่ยฮะนะมันก็จะมีเรื่องของเหตุผลวิสัยอะไรพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้ว่ากันอีกประเด็นหนึ่งนะครับ